เมื่อเธอคนนี้ คืออาหารใจที่ฉันคนเดียวต้อง
อืม ผลไม้จากคุณแพร โหแต่ละอย่างนี่ของโปรดผมทั้งนั้นเลย โอ้โห ขนมไทยพวกนี้อีก ของโปรดผมทั้งนั้น
โปรดอยู่นั่นแหละ เมื่อไหร่จะกลับสักที คนปวดฉี่ ทั้งตะคริว ทั้งเหน็บกิน จะทนไม่ไหวอยู่แล้ว
นี่ถ้าคุณยังไม่ฟื้นขึ้นมา ผมก็จะได้กินของพวกนี้แทนคุณทั้งหมด โอ้ยแต่ละอย่าง น่ากินทั้งนั้น
ไอ้ยะ ไม่ไหวแล้วเว้ย นั่งรอจะเหน็บจะกินอยู่แล้วหลานนายไม่สารภาพรักกับหลานเราสักทีนึง
นั่นสิ เจ้าปานมันเป็นอะไรของมันอ่ะทำไมถึงไม่พูดพูดสิเว้ยเฮ้ยจะได้จบสักที
ตุ้ยลีลาเหมือนนายจริงๆ
ไม่เหมือน ลืมไปแล้วเหรอ ฉันน่ะลูกสาม เมียอีกสี่โอ้
จินนี่ หิวแล้วอ่ะ เดี๋ยวผมไปหาอะไรทานก่อนนะ เดี๋ยวผมมานะ
ทำไมไม่อยู่เฝ้าแฟนวะออกไปไหนอีกอะ
อุ้ย ลีลาจริงๆ
เออ เหมือนคุณพ่อผมอะครับ
เออ
บอกว่าไม่เหมือนโอ้ ดู
หงุดหงิดจนหน้าเป็นปลาหมึกบดแล้วค่ะ
ผมเปลี่ยนใจแล้ว ไม่ไปกินข้าวดีกว่า เป็นห่วงคุณนะอยากอยู่เป็นเพื่อน เอางี้ เดี๋ยวผมเล่านิทานให้คุณฟังดีกว่าเนาะ เอ๊ะแต่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรดีอะสโนไวท์กับคนแคระทั้งเจ็ด เจ้าหญิงนิทราดีกว่า เจ้าหญิงนิทราดีกว่า เผื่อว่าผมจะได้เป็นเจ้าชายกบ ได้จูบคุณ เผื่อว่าจูบแล้วคุณจะฟื้นขึ้นมาไง
ไอ้ปาใจเย็นเออคุณปู่ครับจะจูบกันแล้วครับคุณปู่
ฮะเฮ้ยเฮ้ยพบจูบแล้วเฮ้ยจูบแล้ว ไงล่ะจริงแล้ววะเฮ้ยดูดิไป เออเออ ว้าหนึ่งสองสาม จูบ
แต่เราเป็นคนไทยนะจินนี่ เราก็ต้องเล่านิทานไทยๆสิ นิทานไทยๆที่เหมาะกับคุณ อ๋อ ปลาบู่ทอง
ตุ้ย ปลาบูทองไอ้ปาน
ทุยทุย ไปหาอะไรโดบดีกว่า เดี๋ยวเดี๋ยวเรียกปู่ด้วย
จมูกยังไม่ถึงแก้มไม่ต้องเรียกแล้ว
จะไปกินข้าวก็ไปเถอะฉันอยากอยู่คนเดียว
เปลี่ยนใจแล้ว ผมไปกินข้าวดีกว่า คุณจะได้พักผ่อน เออเปลี่ยนใจแล้ว
อะไรของคุณอีก
ผมจะกินเผื่อคุณด้วยนะ ลองท้องไปหน่อยแล้ว
คนบ้า นึกว่าจะกินฉันซะแล้ว กุชชี่อุ้ยฉี่ลาด ถ้าปิดตัวเป็นเลขแปดได้นี่ทำไปแล้วนะเนี่ย นอนเฉยๆทั้งวัน คิวจะกินตายอยู่แล้ว โอ้ยเมื่อย อืม คุณปาน
จะรีบไปไหน
ปล่อยฉันก็จะไปแต่คนใจร้ายนิสัยไม่ดีเจ้าชู้หลายใจไงเรา ปล่อย
จินนี่จินนี่ คุณก็น่าจะรู้นะ ว่าผมกับลิตาไม่ได้มีอะไรกันเลย ที่เป็นแบบนั้นก็เพราะเสน่ห์ยาแฝด ผมรักคุณคนเดียวนะ รักแค่คุณคนเดียวจริงๆ
บอกทื่อๆสั้นๆแบบเนี้ย ไม่โรแมนติกเลย
อยากโรแมนติกเหรอ ได้
เฮ้ยคุณปานทำอะไรอะปล่อยฉันลง
ก็จะพาไปบอกรักแบบโรแมนติกไง ที่ไหนดีอ่ะ บนเตียง
อะไม่เอาปล่อยปล่อยนะคุณปานนี่โรงพยาบาลนั้นคุณปานปล่อยฉันปาน จะพาฉันไปไหนเนี่ยปล่อยฉันได้แล้วคุณปาน
โรแมนติกพอหรือยัง
ก็ พอได้อะ ปล่อยฉันลงได้ยังอะ
ผมรักคุณนะ ผมรักคุณนะครับจินนี่ ถึงแม้ว่าผู้ชายอย่างผม มันจะเป็นพวก ปากกัดเจ็บ แล้วก็เหน็บเก่ง ไม่ค่อยแสดงออก แต่ผมก็รักคุณจริงๆนะ รักแค่คุณคนเดียวด้วย
แล้ว เมียน้อยอีกสาม กิ๊กอีกสี่
<laughs> มีที่ไหนกันล่ะ
ไม่มีก็ดี เพราะว่าทรัพย์สินของคุณทุกอย่างเงินทุกบาททุกสตางค์ ทั้งมินิและบีเอ็ม ฉันจะยึดให้เรียบเลย
โอเค เอาไปเลย ผมยกให้คุณทั้งหมดอะ แต่มีข้อแม้
ข้อแม้อะไรคะ
แต่งงานกับผมนะ
ตกลงค่ะ
เชื่อในความรักเชื่อในความฝัน
จินนี่
เชื่อว่ามันคุ้มค่าที่จะรอ
จินนี่
คนหนึ่งคนนั้น
ผมรักคุณที่สุดเลย
แค่เพียงหนึ่งเดียว
รักคุณที่สุดในโลกเล ย
มากพอ เรากับโลกทั้งใบ คนหนึ่งที่ฟ้า สร้างมาเพื่อฉัน และก็สร้างฉัน
ฉันก็รักคุณค่ะคุณปาน
ขึ้นมาเพื่อใคร รอคอยคนนั้น แม้ว่าจะนานสักเท่าไรฉันไม่เคยหวั่นไหวแม้เพียงสักวัน ใจไม่มีคำถามฉันก็เพียงทำไปตามความฝัน เชื่อในความรู้สึกเชื่อในคำสั้นๆอย่างคำว่าฉันรักเธอเชื่อในความรัก
ลาก่อนนะคะปาน
ความฝัน
อโหสิกรรมให้ฉันนะ
คนหนึ่งคนนั้น แค่เพียงหนึ่งเดียวที่มา